อืม อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมมันค้างวะ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลเหรอโอเกม memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งเนาะมาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ เราก็จะมาที่หมู่บ้านนะ เออ หมู่บ้านลับแล อืม อือหือ อือหือ อ่าฮะ ก็น่าจะอยู่แถวๆเนี้ยนะ ถ้าเกิดอย่างแบบเดียวกันกับที่โลกของฉันนะนะ เอ้ยโห ครับ มี illusion อยู่แถวๆนี้ด้วยนะ เออ แปลกเนาะ ก็คือ โลกเราไม่มีอย่างนี้นะ เออ โลกนี้มี barrier เป็นม่านลวงตาด้วยครับ อืมฮึ อืมฮึ เออเหรอ อ๋อเหรอ โอ้ เป็นการกระทำของไอตัวนั้นอะตัวร้ายอะเออ อือฮึ ก่อนนั่นแหละนะ ถึงแม้ มันจะเป็น สรุปก็คือน้องน้องจัดการให้ได้ครับ เออ ประมาณนั้นแหละ ไป อืม อือฮึเดี๋ยวก่อนนะ อะไรเลย อือฮึ There's something I got to know about อ่ะ อืม อ่าฮะ ก็คือเขาอยากถามอะไรเกี่ยวกับชิออนนิดนึงอ่ะ คือตอนนี้ไอ เซนเซย่าของเราไม่รู้อะไรเลยนะ แบบไม่เข้าใจอะไรชิออนแม้แต่นิดเดียวอ่ะ เออ Human can see through อ่าฮะ เออ อ่าฮะ Then how did Shion know that เออ ใช่ ผมว่าไม่ โอ้โห แบบ อันนี้พูดยากเลยนะ คือ ก็คือตอนที่น้องชิฮิโร่เนี่ยปลอมไม่ใช่ ไอ กษัตริย์ของสเปกเตอร์น่ะ มันปลอมตัวเป็นชิฮิโร่ใช่ไหมเออ แล้วชิออนรู้ได้ไงว่าเด็กคนนั้นคือไม่ใช่ชิฮิโร่แต่เป็น จะเป็นสเปกเตอร์ เออ ก็ผมคิดว่าไม่น่าจะรู้หรอกแค่ค่าเรียบอ่ะ อืม อ่ะ โท the whole story เหรอ อ่า เอ้าเหรอ ก็คือชิออนแบบ สรุปก็คือชิออนไม่ใช่ฆาตกรนะ แค่เขามาตามล่าไอ้นี่เฉยๆนะ ไอ้ specter ที่ถูกเอาวิญญาณมาใส่ในศพอ่ะ เออ แล้วชิออนคิดว่าน้องชิฮิโร่เป็นพวก specter เว้ย เออ เลยเจียนทิ้งแม่งเลย เออ อือหือ อือหือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือก็คือถามน้องว่า เคยเจอชิออนมาก่อนไหมน้องก็บอกว่าเคยเจอชิออนก่อนที่มันจะมาเจอไอ้เปียกนะ อือหือ Mountain Trail ก็คือตอนที่ไปเจอกันก็เจอกันที่ภูเขานี่แหละอ่าฮะ ก็คือเขาก็เดินเตะเตร่อยู่บนภูเขานี่แหละนะ เออ อือฮะ Since I have no clue what are they look like ฮะ อ้าว Why I spoke is ฮะ for อือฮึ No expectation but I spoke to him อาเชบอาเชบอ่า อืมอ่าฮะ ก็คือเหมือนว่าน้องมาตามหาเซนเซย่าอยู่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเซนเซย่าหน้าตาเป็นไงเลย ไปถามมั่วเลยเออแต่พอชิออนเห็น น้องใช่ไหมก็รู้เหมือนรู้เลยนะว่าน้องเป็น specter อ่ะ อืม อ่าฮะ if I didn't explain อ่าฮะก็คือ น้องเองก็บอกว่าเออถ้าเกิดฉันไม่พูดอะไรไม่อธิบายแล้วก็โดนฆ่าแน่นอนเนาะเออน้องเลยอธิบายครับอืม อือฮึ That when he told me his decision พอน้องเล่าเรื่องของตัวเองให้ชิออนฟังใช่ไหมชิออนก็บอกความปรารถนาของตัวเองครับ That he would meet kill อ่าฮะ his mission อ่าฮะ he wanted the soul to be free โอเค ใช่ครับเรื่องมันมากัดตาลปัตรอยู่ตรงนี้เองครับชิออนไม่ใช่ฆาตกรนะแต่เหมือนเป็นผู้ปลดปล่อยครับเออก็จะไปตามล่าพวก specter ที่เอาโดนเอาวิญญาณมาใส่ไปในร่างศพ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณครับโอ้โห เป็นงั้นไป อืม อือฮึ อืม ก็คือหลังจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้ฉันรู้ได้เลยว่าเขาเจียนไปหลายแล้ว พวก Spectre นะฮะ That said, I have the slight idea how he tell apart ก็คือ ไม่รู้อะอ้าว ก็คือไม่รู้ครับว่าชิออนรู้ได้ไงว่า คนที่ตัวเองฆ่าน่ะเป็น Spectre เออ ก็ไม่รู้นะว่าชิออนกลายเป็นทำไมจะจู่แบบ ไปไหนมาไหน killing spree เลยครับ เออฆ่าไปทั่ว อือฮึ He knew the person he cut down wasn't isn't right อ่ะฮะ อืม นี่คือยังมองโลกในแง่ดีอยู่นะว่า ชิออนอ่ะฆ่า น้องอ่ะ เพราะว่ารู้ว่าน้องอ่ะไม่ใช่น้อง แต่เป็น Spectre ปลอมตัวมา เออ น้องชิฮิโร่นะ เออนี่ก็คือ เออเองออ พูดจะ เอออห่อหมกไปเองครับ ว่าเออ มันนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน นี่คือชิออนที่เรารู้จักอะไรเงี้ยนะเออ จริง ๆ แล้วก็คือแบบ ก็เข้าใจได้อยู่หรอก แต่มันเห็นตรงๆเลยนะ ว่า เออยังไงกลับมานี่ดีกว่า อืมฮึ เชียนะเชนครับอ่าฮะ อ่าฮะคัตตาอ่าฮะ เลเวนนั้นอ่าฮะ อ่า อ่าฮะ Now when I fought him I could tell he was a lot stronger than he used. โอเค ก็คือครับ ตอนนี้คือเขาก็ปักใจเชื่อไปแล้วนะว่าชิออนเนี่ยมีภารกิจเพื่อตามล่าฆ่าพวก Spectre ครับ แล้วก็ เซนเซย่าเองก็บอกว่าหลังตั้งแต่ ที่ไม่ได้เจอกันมา เออชิออนแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย อืม อ่าฮะ he was เอ้ยเขาไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นมากขนาดนั้นหรอก แต่ที่นายเห็น ว่าเขาแข็งแกร่งขึ้น เพราะว่า ตอนที่นายสู้กับเขาอะ เชื่ออนอมือ อืม อะไรนะ What now? But now he has a goal and he put his life อ่าฮะ ก็คือตอนนั้นคือยังไม่ได้มีเป้าหมายแท้จริงเนาะแต่ตอนนี้มีเป้าหมายที่แท้จริงแล้วเขาเลยแบบทุ่มเต็มที่ เอ่อ That's why he's strong. Still, I can't bring myself to consider that's a good thing. อ่าฮะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมชิออนถึงได้แข็งแกร่งขึ้น เพราะว่าเขาแบบนะ ก็คือตัด ตัวถ่วงไปหมด คือลุยอย่างเดียวครับลุยมุ่งหน้าสู่จุดหมายอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดีนะ นี่เป็นแค่สิ่งที่ฉันคิดเองนะ แต่ว่า the machine that kill กันนี้ was made from the technology of land of law อ่ะฮะ ไอหุ่นกระป๋องที่ฆ่าอากาเนะน่ะเป็นหุ่นกระป๋องที่ถูกสร้างมาจากดินแดนแห่งโล แล้วไง like the wooden puppet อ่ะฮะ I thought อ่าฮะอืมอ่าฮะอ่าฮะ I am familiar with the medical weapon of law, but they are not involved in this war, so why were the weapon on ครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากนะตรงนี้ ก็คือ ซึบาเมะน่ะรู้จักพวกนี้อยู่แล้วนะ เออ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าดินแดนแห่งโลนะไม่มีส่วนร่วมอะไรเกี่ยวกับสงครามนี้เลยนะ เออทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ อืมอ่าฮะ and this shelf filled with the stone sound might familiar to I think it's they were made by the Spectre too ฮะก็คือจดหมายไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่า สิ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้นมาได้นี่คือเป็นของที่ Spectre สร้างขึ้นมาหมดเลยนะอ่าฮะ speculation ก็คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ แค่เดาเฉยๆ But if it's true, then Shion might be doing this to free himself from guilt อ่ะฮะ ถ้าเกิดเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง แล้วก็ชิออนทำในสิ่งที่ตัวเองกำลังโกรธอยู่ เอ้ยไม่ใช่ สิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกผิดอ่ะ เออ เหมือนกับว่ากำลังหาที่ระบายแล้วก็หาที่ปลอบประโลมจิตใจหัวใจของตัวเองอ่ะ Alright, that's enough. There are no point to talk about this. อ่าฮะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยมันแค่เดาเฉยๆนะ เออ น่าเราบอกว่า เอ้ยคุยเดาไปก็เท่านั้นไปกันต่อดีกว่า ไป alright.
ลืมใช่ไหมเหรอ The Man คนที่นายชิออนที่นายรู้จักอะมองเท่งไปแล้ว เออ บอกไอ้หน้าโหลด้วยนะ เอ๋ย ฉันจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงวะเนี่ย ก็คือแบบจะไปบอกไอ้หน้าหล่อได้ยังไงวะเนี่ย เออ เดี๋ยวก่อนนะ มันหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย ครั้งที่แล้ว จำไม่ได้ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ เอ้ย อ้าว โอ้โห ไอตาเดียวนี่น่ารักเลยครับ ไม่ทันหรอก วิ่งครับ อ้าว เฮ้ย โอเค ทำไมความรู้สึกบอกว่า ถ้าเกิดผมกดเข้าไปมันจะยาววะเนี่ย ไม่รู้สิ ผมว่าผมลุยยาวๆไม่ไหวนะเนี่ย ก็นั่นแหละครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมกลัวจริงนะว่าผมจะหลับคาไลฟ์ <laughs> โอเค ไว้ค่อยเจอกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม